สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ คือพวกเรากำลังจะพากันไปซื้อขนมโอลีบอลนะคะโอลีบอลเป็นขนมที่คนฮอลแลนด์นิยมกินกันในวันสิ้นปีนะคะ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะสำหรับปี 2022 ที่จะถึงนี้นะคะ มุกก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ จงมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สิ่งไหนไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ ปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
Is andere ding.
Ja, voor thuis.
Ik zie iets blauws.
Oh, die voor Sauke.
Kijk.
Ja, thuis. En hier met de wind gaat dat niet.
Dit is zo terug, snel
Het is een appelbignetten, die andere. Appelen.
อร่อยเนอะลูกกัน
Is ook, hè. Sep, sep, Lisa. Sep, sep. Lucas with his new shoes. From Aunt Surimo.
Happy
Happy New Year
Happy New Year.
And a very healthy 2022 for everyone.
Ik wil vragen. Mama, ik vraag iets. อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
อร่อยจุ๊บจุ๊บโก้
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกๆค
Ik tutukon.
น
สวัสดีครับทุกคน
And Happy New Year to everybody.
New Year and a very healthy 2022
Happy New Year, Happy Birthday 2022.
to everyone, of course.
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆคนค่ะก็ขอให้ปี 2022 ที่จะถึงนี้นะคะเป็นปีที่ดีของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะสำหรับในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะมุกก็ได้สั่งชูชินะคะมากินฉลองกันค่ะกับลูกัสนะคะลูกัสก็ชอบกินชูชิค่ะสั่งมาไอขนาดนี้เป็นสำหรับขนาดสำหรับ3คนนะคะ3คนลูกัสค่ะขนาดสำหรับ3คนนะคะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็จะสั่งเป็นปอเปี๊ยะทอดแล้วก็กุ้งเทมปุระมาให้น้องลูกัสด้วยนะคะค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการฉลองปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะแล้วก็ฉลอง 1,000 Subscribe ของช่องอีสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะเล็กเหรอมันคล้ายๆกับ
Lucas. Lime.
สปายบ้านเราอะค่ะมันไม่แอลกอฮอล์ไม่เยอะอันนี้
Flower lime flavor.
เล็กกาแฟกินอะไรดีเอาลองอันนี้ดู
Staat er ook op. Fresh.
ลองอะไรสิ
Fresh.
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ลูกัสนี่ลองไหมอ่ะลอง
Nee.
เอานี้บาโลเม
Ja, zeg niet pakken, niet erin prikken. Dat hij wel prikken zo. Ziet er mooi uit.
ลูกัสชิมเลยลูกัสก็ชอบกินชูชิอ่ะชิมสิลูกเร็วเดี๋ยวแม่จะชิมอันนี้อันนี้มีปลากรอบอยู่ข้างในอร่อยกุ้งกรอบหรืออะไร
Mama, als ik dit met sushi doet, smaakt het weer dezelfde.
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
Saus.
Proef maar even.
Sushi saus. Als ik deze op sushi doet, is het weer sushi saus.
<laughs> นี่สว่างนะ
Smaakt. Nog ligt onder een bord.
Die, hier.
Crispy garnaaltje, hè? Lekker crispy
Het was een beetje raar.
garnaal. Staartje zit er nog aan.
อร่อยไหมล่ะกัสสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องโมก็คงจะกินไม่หมดนะคะ คือเต็มที่แล้วค่ะ ขนาดสำหรับ3คน น่าจะเป็นผู้ใหญ่3คนเนาะมุสั่งมากินกับลูกค้า2คน เอ็ดดี้ก็ไม่ช่วยกินเลย เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ wil je een proeven นี่ je kan ook zo เดี๋ยวจะลองให้
Ik heb er twee op. Ik heb er twee op.
นี่ nog één dit probeer maar dit Mag ik zou ik doen? เดี๋ยวให้เอ็ดดี้ชิมสักอัน สิเอ็ดดี้ช่วยสักอัน
Ja, in de saus.
สิ
In de saus.
ซอส
Ja.
ชิมซอสช่วยสักอันหน่อยไม่ไหว คิดถึงอีสานเดนมาร์กเลยค่ะ
In de saus.
เวลากินชูชีเนาะ อีสานเดนมาร์ก น้องแอนย่า น้องฟรายา อูริก ป้ามน ทุกคนชอบกินชูชีหมดเลย แต่บ้านนี้กินแค่มุ แล้วก็ลูกัสก็กินนิดหน่อยนะคะ คือแบบว่าไม่มีเพื่อนกินเลยค่ะ กินไม่หมด ขนาด3คนยังกินไม่หมดเลยค่ะ จะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ถ้าเหลือไว้ในตู้เย็นมันก็คงไม่อร่อยนะ ก็เก็บได้แหละ แต่คือมันก็ไม่เหมือนสดเนาะ ถ้าเป็นพวกปลาแซลมอนนี่มันคงไม่อร่อย ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆ แต่ถ้าเป็นพวกที่แบบว่าอย่างนี้ก็คงได้อยู่นี่ นี่เอาอีกสักคำสิ เดี๋ยวลองอีกสักคำ
Bye.
Nee.
หู
I can eat, but not for me, wow. <laughs>
Je kan bijna niks eten. เอ็ดดี้นะคะ อะไรอร่อยอร่อยไม่กินเลยค่ะ ปลาหมึกกุ้ง อาหารทะเล ซูชิหรือว่าอะไรอร่อยอร่อยกินไม่เป็น กินเป็นแค่ไก่ อกไก่ ก็โชคดีนะคะ ไม่มีใครมาแย่งมุกิน ไม่น่าละเนาะ
Vanavond ook 3 op.
เอาอะไรดี เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ที่
Ik zie de camera niet.
โรยหอม เจียวด้วยนะคะ
Ik zie mij niet op de camera.
Even wachten.
Ik zie mama op de camera.
<laughs> อันนี้อร่อยมากค่ะ
Whisky.
มัน
Whisky.
เป็นเบาๆอ่อนๆอ่ะ เหมือนเป็น ทำให้เราสดชื่นแต่ว่าไม่ได้แบบว่าแอลกอฮอล์หนักอะไรนะครับ
Yum, yum. Kijk wat ik nu eet.
เหมาะกับการกิ
Nou.
นกับพวกอาหารทะเล เช่นพวกปลาแซลมอน คือช่วยในการดับคาวได้ แก้คาวได้
Lucas gonna eat sushi. Is het lekker? Ja? Beetje. Hij smaakt, is het lekker. Hm?
กินช่วยแม่กินเยอะๆหน่อย แม่กินไม่หมด ลูกนี้สั่งถาดเล็กๆดีกว่านะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ นี้สำหรับสุวิมล เอ็ดดี้บอกว่าชิ้นนี้สำหรับสุวิมลนะ เมื่อกี้สุวิมลโทรมาก็เดี๋ยวเอ็ดดี้ก็กินโชว์สุวิมลอีก เดี๋ยวสุวิมลว่ากินอะไรแค่3ชิ้น
Ah, yummy.
เอาสุดท้ายก็มีคนช่วยกินอยู่นะ เอาพากันกินเรากิน
Iedereen wil wel sushi.
โอ้ย ส่งเด็กเดนมาร์กมา2คนนะ ส่งมาหน่อย2ย่าน่ะ ส่งมาช่วยกินหน่อยสิไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เนาะ เพราะว่าสั่งครั้งแรกค่ะ เพิ่งเคยสั่งครั้งแรกนะคะ ร้านนี้อยู่ใกล้บ้านด้วยนะคะ
We zijn al zitten.
เพิ่งรู้จักครั้งแรกค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะ
Moet nog een.
ถ้าต่อไปหนูก็จะสั่งแค่เล็กๆก็พอ
Welke? Hm?
ไม่กลัวนะ So meine? Ja. Klaar voor.
Yes, it's a little taste before midnight. Not Happy New Year, but around little 2 hours to go. Thailand already
Already New Year in Thailand.
New Year. I already celebrated, and all friends who live in Thailand already celebrated with the New Year. We have to wait a little try. First time whiskey. I think the bottle <laughs> will take many years, but it will be empty. Only for very special occasions. Taste and smell. No, no benzene, but <laughs>
โอ้ย
Let's try.
ลีลา อบอบอบ
More. Not bad.
เอออบอบ
It tastes better
ดัน
and then smells.
อ๋อ เป็นการดื่มสุราครั้งแรกของเอ็ดดี้นะคะ <laughs> ขุดขุดขุด
Yes. So we midnight another little. Not too much.
โอเค
<laughs> Bye bye.
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปฉลอง วันปีใหม่นะคะ แล้วก็ฉลอง 1,000 Subscribe ของช่องอีสานฮอลแลนด์นะคะ ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกทีนะคะ ที่มาติดตามรับชมช่องอีสานฮอลแลนด์ รวมไปถึงขอบคุณมนช่องอีสานเดนมาร์กนะคะ ที่ช่วยแชร์คลิปของอีสานฮอลแลนด์รวมถึงโปรโมทให้นะคะ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันอีกทีปีหน้าปี 2022 นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ